รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ผมและคุณนาตาลีครับขอพาชาวหนีเที่ยวกันมาที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมที่นี่คืออะไรพวกเรามาทำอะไรและมาทำไมต้องติดตามหนีเที่ยวกันเทปพิเศษปันน้ำใจช่วงโควิดครับ
ฉะนั้นการบริจาคต่างๆเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยมากๆ
มูลนิธิเด็กอ่อนคืออะไร
เพราะว่าไปดูแล้วว่าพ่อแม่แต่ละบ้านคือมีปัญหาจริงๆถูกไหมคะ
นี่ก็จะเป็นบ้านที่หนองแขมเหมือนกันค่ะบ้านเขาก็จะลักษณะนี้เขาสร้างเองอะค่ะ
ครับ
มาจากเศษไม้ที่ทิ้งมาจากป้ายโฆษณา
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงต้องตั้งชุมชนตรงกองขยะตั้งตรงอื่นไม่ได้หรอ
โต๊ะทานข้าวก็เปลี่ยนไปจากที่นั่งด้วยกันเป็นแยกค่ะ
ครับ อ๋อแยกด้วย
เพราะว่ามันจะต้องมีระยะห่างของช่วงโควิด
สนับสนุนโดย True 5G เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการหนีเที่ยวกันเทปพิเศษครับวันนี้เนี่ยเราเปิดอยู่ในสถานที่ที่ไม่ปกติ
ค่ะ
เราอะจะไปที่เที่ยวที่กินใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเรามาที่นี่ที่อะไรครับ
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมค่ะ
และด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ได้รับการกระทบไม่มากก็น้อย
เราถึงต้องมานะคะที่มูลนิธิค่ะเพราะว่าพี่ฟลุ๊ก อย่างที่เรารู้เนอะว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นมูลนิธิต่างๆเขาต้องรอการบริจาคอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม
อืม
กลัวการติดโรคและยังทำให้คนเนี่ยมีรายได้ลดลงฉะนั้นการบริจาคต่างๆเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยมากๆค่ะและบางคนอาจจะลืมนึกถึงไปเลย
เพราะว่าทุกคนน่ะน่ารักไปช่วยเรื่องอื่นกันหมด
ว่า ใช่
แต่ลืมตรงนี้นึกถึงตรงนี้ไปเลย
ว่าจะมีมูลนิธิต่างๆที่แบบเขายังรอการช่วยเหลืออยู่อะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะเราถึงต้องมาที่นี่ค่ะมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมค่ะ
อืม ครับ และทำไมต้องเป็นที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะไปค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็นั่งอยู่กับครูต้อแล้วซึ่งเป็นผู้จัดการที่นี่ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหม
ก่อนอื่นขอทราบนิดนึงฮะว่า คืออะไรฮะ
อืมค่ะ
มูลนิธิเด็กอ่อนคืออะไร
ค่ะมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะเป็นมูลนิธิในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็
ครับ
อาคารหลังนี้ชื่ออาคารสำนักงานเสือใหญ่นะคะพระองค์ท่าน ได้ให้ความเมตตาก่อนที่จะสิ้นพระชนม์พระองค์ท่านก็อนุญาตให้เราใช้วันประสูติของท่านระดมทุนจะซื้อที่ดินแล้วก็สร้างอาคาร
อืม
แล้วก็มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมก็ในปัจจุบันนี้ก็สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านรับเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็งานของเราก็จะดูแลเด็กตั้งแต่0ถึง5ปีค่ะตั้งแต่แม่ตั้งท้องจนถึง5ขวบนะคะค่ะ
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่เด็กที่มาคือ
แล้วเราก็ ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในนี้เราเรียกว่าบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่นะคะเรามีบ้านเด็กอ่อนอยู่4หลัง
ค่ะ
ครับ
นะคะที่นี่เรียกบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่แล้วก็มีอีก2หลังก็คือบ้านสมวัยที่คลองเตย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บ้านแห่งความหวังที่อ่อนบ้านแห่งความหวังที่อ่อนนุชแล้วก็บ้านศรีนครินทร์ที่หนองแขมนะคะ
ครับ อ่าฮะ
มีเด็กทั้งหมดเนี่ยประมาณ350คนนะคะแล้วก็เด็กตั้งแต่3เดือนถึง5ขวบแต่ว่าเราจะรับเฉพาะเด็กที่ครอบครัวเปราะบาง
อ่า แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเปราะบางฮะ
คำว่าเปราะบางก็คือการลงไปเยี่ยมบ้านเป็นแม่เดี่ยวเป็นพ่อเดี่ยวเป็นพ่อแม่ติดคุกแล้วเด็กยังอยู่กับคุณย่าคุณตาคุณยายมีคนเลี้ยง
อ๋อ อ่า
นะคะหรือว่าพ่อแม่ที่เป็นกรรมกรหรือว่าถ้าในเสือใหญ่จะเป็นพ่อแม่ที่เด็กๆเขาคัดแยกขยะ
และสิ่งที่เราช่วยในที่นี้คือช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงกลางวันเขาหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ ใช่ใช่ จริงๆแล้วงานที่เราทำนะคะก็จะคิดว่าเด็กช่วงวัย5ขวบปีแรกเนี่ยถ้าฐานะทางบ้านเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กที่ดีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็จะเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กที่รับดูแลเด็กนะคะเพื่อให้พ่อแม่ไปทำงานได้
ครับ อ่าครับ
นะคะในขณะเดียวกันแม้กระทั่งเขาอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแต่ว่าผู้สูงอายุเลี้ยงเด็กนะคะมันอาจจะไม่พร้อมนักเด็กๆก็จะเข้ามาอยู่ที่นี่นั้นเด็กก็จะเข้ามาลักษณะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมตั้งแต่
อ่า
7:30 ถึง 5 โมงเย็น
อันนี้มันก็คือ day care
เดย์แคร์
ค่ะเป็น day care ใช่แต่สำหรับเด็กยากจนและประสบปัญหาค่ะ
ที่ แล้วมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
จริงๆค่าใช้จ่ายเฉลี่ยแล้วเนี่ยเด็กประมาณ100บาทต่อคนต่อวันนะคะ
อ่า
คนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ2 2,000 ทีนี้ก็เราก็ฝึกให้พ่อแม่รับผิดชอบตั้งแต่5บาท
อ๋อเก็บน้อยมากเลย
ถึง 30 บาทนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เหลือจะมาจากการที่ผู้บริจาคเข้ามาช่วยค่ะ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะว่าไปดูแล้วว่าพ่อแม่แต่ละบ้านคือมีปัญหาจริงๆถูก
มีปัญหาอยู่แล้ว
อ
ไหมคะซึ่งถ้าให้
ค่ะใช่ใช่
า
รับเต็มๆก็อาจจะลำบากหน่อย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็ฝึกให้เขามีวินัย
คือวินัยเพราะว่าพอ5ขวบไปแล้วเพราะลูกต้องเข้าโรงเรียน
เขาก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆ
ใช่ค่ะนะ
ครับ
อื
คะค่ะค่ะ
อืมดี
ม
ค่ะ
จังดีจัง
ค่ะ <chuckles>
วันนี้เสียดายมากเลยอ่ะคือเรานะตั้งใจจะมาแบบมาถ่ายเร็วกว่านี้เยอะมากใช่ไหมคะปรากฏเมื่อกี้ฝนตกหนักมากแล้วเราไปถ่ายอีกที่หนึ่งก่อนหน้านะติดฝน
ค่ะ <chuckles>
ข้ามเรือกลับมาฝั่งนี้ไม่ได้นะคะกลายเป็นว่าวันนี้มาเลทวันนี้ก็เลยตอนแรกจะเล่นกับน้องๆแล้วเลี้ยงอาหารน้องๆด้วยตัวเองก็เลยวันนี้เลยอดเจอแต่ว่าเลยให้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า เด็กได้ทานไอศกรีมแล้วนะคะ
ได้ทานไปแล้วใช่ไหมคะ
นะคะคุณนาตาลีได้ทำบุญแล้ว
อย่างน้อยก็วันนี้รายการหนีเที่ยวกันก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆนะคะที่ได้ร่วมทำบุญบริจาคอาหารกลางวันเนาะแล้วก็ขนมไอติมอะไรแก่เด็กด้วยเราก็จะเห็นภาพในนี้นะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ชมกันนะคะจะได้รู้บรรยากาศว่าถ้าเกิดทุกคนเข้ามาทำมาบริจาคน้องๆจะทานยังไงใช่ไหมคะก็จะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อืม
ประมาณนี้ทุกวัน
ค่ะ
ใช่ครับแล้วสมมุติว่าใครสนใจที่อยากจะร่วมบริจาคช่วยเหลืออะไรก็ตามนะครับสามารถติดต่อได้ตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอืม
ได้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการมาด้วยตัวเองก็ได้หรือจะเป็นการไม่ต้องมาด้วยตัวเองก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะใช่ค่ะบริจาคผ่านการโอนเงินก็ได้
ผ่านการโอนเงินก็ได้ค่ะ
ถ้าจะดีก็คือมาเยี่ยมจะได้เห็นความน่ารักของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เสียดายอดเล่นด้วยตัวเองเลยวันหลังมาใหม่ค่ะ
วันหลังมาใหม่นะคะ เด็กๆน่ารักมาก
แต่ยังไงวันนี้พาชมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าแต่ละห้องมีห้องเด็กอ่อนห้องเด็กกลางแล้วก็ห้องเด็กโตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเนี่ยค่ะครูโชว์ให้ดูนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเด็กบางคนอยู่แบบนี้
บ้านของเด็กที่อ่อนนุชค่ะ
นี่
ที่พ่อแม่คุ้ยขยะนะคะค่ะเป็นแล้วก็
อา
อ๋อ
ส่วนหนึ่งมาจากกัมพูชากับเมียนมาด้วยนะคะมีเด็กต่างด้าวด้วย
นี่คือเพิงบ้านเรียกว่าเป็นเพิงบ้านที่เขาอยู่
เพิงบ้านของเขาเป็นบ้านของเขาอยู่
อยู่บนกองขยะ
บน
ซึ่ง
จริง
ขยะเลย
โอ้โฮอย่างงี้ต้องกลิ่นอะไรอย่างงี้
ๆแล้วต้องร้อนมาก
เด็กร้อนมากมีฝุ่นมีสารพัดอันตรายค่ะแล้วก็มากับเชื้อโรคที่เราทิ้งขยะไปตามบ้านนะ
ทั้งวันด้วย ความสกปรกต้องหนักมาก
อ๋อ
ครับ
แล้วเด็กบางคนเด็กเนี่ยบางส่วนทานอาหารที่เราทิ้งไปที่มันหมดอายุด้วย
โอ้
อ๋อ
นะคะเรามีสองบ้านที่บ้านแห่งความหวังแล้วก็บ้านศรีนครินทร์ที่
ครับ
ค่ะ
ดูแลเด็กที่พ่อแม่คุ้ยขยะนะคะ
อ๋อ
อันนี้เหมือนน้องๆก็เลยเหมือนได้มาเที่ยวไปด้วยตัวเลยนะเพราะว่ามันถือว่าต้องเป็นสถานที่ที่สวยไปเลยครับ
ใช่ได้มาอยู่ ใช่ใช่ใช่ถ้าที่เสือ่ใหญ่ที่นี่จะเป็นกลุ่มพ่อแม่ที่เก็บขยะคัดแยกขยะค่ะนี่อยู่
ใช
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะที่นี่นะคะค่ะ
อืม
และนี้
เหมือนกันเลยน้องลี
เหมือนกัน
อันนี้ที่หนองแขมค่ะนี่ก็จะเป็นบ้านของเด็กๆค่ะบางที
อืม
อ๋อ
บางบ้านก็ไม่มีน้ำไฟนะคะแล้วก็มาจากที่เขาเก็บอาหารมาแล้วก็บ้านก็เป็นวัสดุแบบเนี้ยแล้วมันร้อนมาก
ครับ
นั้นการที่เรามีสถานที่ดูแลเด็กเนี่ยมันช่วยให้เด็กไม่ต้องร้อนแล้วก็เรามีหมอเข้ามาตรวจสุขภาพให้กับเด็กมีอาหารทุกมื้อเพราะที่นู่นพอไปดูกลางวันเสาร์อาทิตย์มันจะมีอาหารที่มีแมลงวันทำอาหารไม่ได้คือเด็กลำบากมากจริงๆอยากให้ไปเห็น
อา อ๋อ อ๋อแล้วบางทีผมว่าสำคัญคืออาจจะไม่มีคนดูแลเพราะว่าพ่อแม่ต้องออกไปทำงานอะมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ไม่มีคนดูแล พ่อแม่ก็คุ้ยขยะเก็บขยะมาแล้วก็คัดแยกพลาสติกเป็นกระดาษเป็นขวดอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม
นี่ก็จะเป็นบ้านที่หนองแขมเหมือนกันค่ะบ้านเขาก็จะลักษณะที่เขาสร้างเองอะค่ะ
ครับ
มาจากเศษไม้ที่ทิ้งมามาจากป้ายโฆษณา
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะจะเป็น
ทำไมเขาถึงต้องตั้งชุมชนตรงกองขยะตั้งตรงอื่นไม่ได้
นี่ค่ะกรุงเทพเนี่ยมีการทิ้งขยะที่เรามีกทมรถเหลืองๆอะค่ะเขาจะทิ้งขยะที่อ่อนนุชกับหนองแขมทีนี้
อืม อืม ค่ะ
อา
พ่อแม่เด็กเนี่ยที่มาทำงานมารับจ้างมาเก็บขยะเนี่ยเขาเอาลูกมาด้วย
อ่า อ๋อคือระหว่างเขาเก็บเด็กก็ต้องอยู่ตรงนั้น
ใช่เขาก็มาจากต่างจังหวัดมาจากภาคอีสาน
อ๋อ
มาจากกัมพูชามาจากพม่าก็มีแล้วก็มาเป็นเปิดเพิงไว้แล้วก็เอาลูกมาด้วย
อ๋อ ครับ
นะคะค่ะ
อ๋อ
คือระหว่างที่พ่อแม่ไปคุยขยะหาเงินเด็กแทนที่จะไปนั่งอยู่ตรงกองขยะ
ไปคุยขยะ ก็ ใช่
ก็มาอยู่ตรงนี้
แล้วทีนี้แล้วมันมีทั้งฝุ่นทั้งควัน
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะที่ถ้าเราไม่เลี้ยงเด็กนะจะมีพี่ที่หอบขยะแบบเนี้ย แล้วก็เลี้ยงน้อง ถ้าเราไม่มี day care นะคะ ค่ะนั่นก็
อ๋อคือพี่ก็ต้องทำช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานไปด้วย
พี่ก็ต้องเก็บขยะด้วยไม่ได้แล้วจะปัญหาว่าพี่ไม่ได้ไปโรงเรียนก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงน้อง เก็บขยะด้วยเลี้ยงน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างภาพนี้ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะที่เขาอยู่ในบริเวณที่เขาจะกระเทก็จะมีการกลุ่มไปเก็บไปแยกเอาไปขาย นะคะ
นี่คือมูลนิธิบ้านเด็กอ่อนที่หนองแขมนะครับเราให้ทีมงานไปเก็บภาพจากสถานที่จริงมาให้ดูกันดูสิครับเด็กๆกำลังหลับเลยครับ เด็กๆพวกนี้ก็คือเด็กที่บ้านอยู่แถวระแวกนี้นะครับซึ่งบริเวณแถวนี้ก็คือโรงกำจัดขยะครับ ดูหน้าตาเด็กแต่ละคนสิครับว่าน่าเอ็นดูมากสักแค่ไหนกำลังนอนหลับกันเลยงั้นเราไม่กวนเด็กๆดีกว่าเราไปดูบ้านของน้องๆกันเลยดีกว่านะครับ ขอแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเราได้ขออนุญาตบ้านแต่ละหลังเรียบร้อยแล้วนี่คือบ้านหลังแรกครับคุณพ่อกำลังทำการคัดแยกขยะออกจากถังอยู่พอดีเลยและนี่ก็คือบ้านของเขาครับบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กัน4คนมีพ่อแม่และลูกอีก2คน คุณผู้ชมลองดูสภาพความเป็นอยู่สิครับมองไปทางไหนมีแต่กองขยะล้วนๆเรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงครับทีมงานเราลงไปเก็บภาพ20นาทีกลิ่นติดตัวติดจมูกกันทั้งวันเลยทีเดียวเด็กๆต้องอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทีมงานของเราเนี่ยไปถ่ายกลับมาแล้วก็เล่าให้เราฟังว่าถ้าวันไหนฝนตก ไม่ต้องพูดถึงจริงๆและสำคัญกลิ่นเหม็นมากๆ และนี่คือสภาพห้องครัวห้องกินข้าวห้องนั่งเล่นและห้องนอนของทั้ง4คน เป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจมากที่สุดและนี่ครับรองเท้าของเด็กน้อยที่หาได้จากกองขยะทั้งเก่าและคนละสีเขาค้นหามาจากกองขยะเท่าที่เขาหาได้และนี่ก็คือของเล่นของเด็กๆครับ ที่เราพาคุณผู้ชมไปดูสภาพความเป็นอยู่ที่บ้านของเด็กๆ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการเอาเด็กๆมาไว้ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มันเป็นเหมือนช่วงเวลาดีๆของเด็กๆในแต่ละวันครับ ที่อย่างน้อยที่สุดเขาจะได้มีช่วงเวลาดีๆบ้างในแต่ละวันครับ นี่คือชีวิตประจำวันของพ่อและแม่ที่ต้องขุดคุ้ยหาขยะคัดแยกประเภทของขยะเพื่อนำเงินไปประทังชีวิตในแต่ละวัน ทีมงานเราถามว่าวันหนึ่งหาเงินได้เท่าไหร่คำตอบก็คือ 100 บาทมากสุด 150 บาทสำหรับการเลี้ยงชีพ 4 ชีวิต และนี่ก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราพาไปดูอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ดูสภาพหลังจากที่เมื่อคืนฝนตกครับ มีน้ำขังและมาดูสภาพความเป็นอยู่ครับ บ้านหลังนี้ลูกเขาก็อยู่ที่มูลนิธิหนองแขมนะครับ ส่วนเด็กน้อยในเปลคนนี้ก็รออายุให้ถึงเกณฑ์ที่จะส่งมาที่มูลนิธิครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่เรานำภาพมาให้ดูถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับ ครูที่นี่บอกว่าเด็กๆจะมีความสุขกันมากเมื่อได้มามูลนิธิ เพราะมีอาหารกินครบ 3 มื้อ ได้นอนหลับบนที่นอนนิ่มๆ ได้มีชุดใหม่ให้เปลี่ยน ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีฝุ่น ไม่ร้อน มีของเล่นให้ได้เล่น และยังได้อาบน้ำครับ และนี่คือภาพบรรยากาศของบ้านเด็ก แถวซอยเสือใหญ่ครับ ผู้ปกครองก็ทำอาชีพหาของเก่า คัดแยกประเภทขยะ คัดแยกสายไฟ แอร์พัดลมที่เสียแล้ว แล้วก็นำไปขายให้กับคนที่เขารับซื้อ น้องคนนี้เป็นศิษย์เก่าที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมซอยเสือใหญ่ครับกำลังช่วยปอกสายไฟเอาทองแดงมาขาย
หนีเที่ยวกัน หนีเที่ยวกัน
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
คือเราจะไม่ต้องมานั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านเราสามารถได้หาเงินช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง ดีค่ะพัฒนาการดีขึ้น คือเขาสามารถ ร้องเพลงได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เขาสามารถกินข้าวเองได้ ไหนก็ไม่ได้ คือเราจะต้องคอยเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
เราจะไปห้องเด็กอ่อนกันนะคะอันนี้ห้องเด็กอ่อนห้องตั้งแต่อายุตั้งแต่3เดือนถึง1ปีค่ะมี
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ประมาณ20คนนะคะ
ก็แต่แปลว่าเด็กพวกนี้ก็ต้องเดินไม่ได้แน่นอนเนี่ยฮะ
น่ารักมากค่ะห้องนี้มาอุ้มได้เลยจริงๆแล้วนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ค่ะเขาก็จะเล่นแล้วก็นอนอยู่บริเวณนี้ค่ะ
อ๋อมีประมาณกี่คนนะคะ
มีประมาณ20แต่ช่วงโควิดเนี่ยเขาเลือกมาตรการการที่เราต้องแบบไม่ใกล้ชิดกันนะคะก็จะมีประมาณ15คน
อื
นะคะแล้วก็ถ้าเห็นเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโอกาสของเด็กมากค่ะถ้าดูที่บ้านของเด็ก
ม
แต่ดูจะใช้ของดีเลยนะครับเนี่ยมีคนมาบริจาคเหรอฮะ
ครอบครัวของเด็ก มาจากการบริจาคทั้งหมดเลยมาจากต่างประเทศทุกอย่าง
อ๋อนี่มาแบบอย่างเจ๋งเลยฮะเนี่ย
จริงๆแล้วทุกอย่างในห้องนี้มาจากการบริจาคหมดเลยที่ผู้บางคนก็ลูกโตแล้วเอามาให้
อ๋อ
อ๋
อ่า
นะคะบางคนก็มาแล้วก็เห็นว่าเราขาดก็ซื้อให้
อ อืม
คำถามคือยังมีขาดอยู่ด้วยไหมครับ
มีค่ะ
อย่างตอนนี้ขาดอะไรบ้างคะ
อ๋อจริงๆแล้วสิ่งที่ขาดก็คืออย่างเช่นเป็นเสื้อผ้าเด็ก
อ่
เด็กจะใส่
อ๋อ
า
ยูนิฟอร์มที่นี่นะคะสามารถจะทำชุดให้กับเด็กด้วยก็ได้เด็ก300กว่าคนวันหนึ่งเขาใส่ประมาณ
อ๋อ
2-3 ชุดค่ะแล้วก็รวมถึงขาดเรื่องของนมสำหรับเด็กนะคะ
เดี๋ยวนะครับเด็กอยู่ทั้งวันใส่สองสามชุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเด็กอาบน้ำวันละ2ครั้งเราดูแลยัง
พูดถึงเด็กจิ๋วใช่ไหม
ค่ะเด็กทุกคนจะอาบน้ำอย่างเด็กอ่อนนี่อาบน้ำหลายครั้งแต่ถ้าเด็กรุ่นเด็กโตข้างล่างเขาจะอาบน้ำตั้งตอนเที่ยงแล้วก็ก่อนกลับบ้าน
อ๋อเหรอครับ
โอ
2ครั้ง
โอ้้
มีอาบตอนนอนก็อีก1ชุดนะคะค่ะ
อ๋อนั่นก็คือเป็นชุดของที่นี่
ของที่นี่เด็กก็จะเปลี่ยนตอนกลับบ้าน
อ๋
อ๋อ
นะคะ ค่ะ
อหมายความว่าบริจาคชุดที่เนี่ยยูนิฟอร์มที่เนี่ย
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะด้วยค่ะ
เพิ่มอ๋อ
อ๋อ
ผ้าเช็ดตัวก็ได้นะคะนมผงก็ได้ค่ะ
อ่า
หรือว่าจะมาช่วยดูแลเด็กก็ได้นะคะ
อืม
อ่า
ค่ะเพราะเราครูก็อาจจะได้หายเหนื่อยลงแล้วก็มาช่วยกันดูแลเด็กก็ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เด็กตัวเล็กที่เราเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องช่วงโควิดนะคะ
ครับผม
เราจะเด็กๆเขาจะนั่งตรงนี้ได้ซึ่งฝึกตั้งแต่เด็กอ่อนเลยนะคะตอนแรกเรากังวลว่าทำไม่ได้แต่ตอนหลังนี่ทำได้
ครับ
อ๋อแล้วนี่มองไปก็เป็นเด็กโตหน่อย
คือเด็ก อันนี้เด็กประมาณขวบครึ่งถึง2ขวบ6เดือนค่ะอันนี้นะคะ
โอ้อันนี้ของเล่นเพียบเลยครับ
ค่ะอันนี้ก็เด็กเขาจะนั่งเป็นบล็อกแต่เรากังวลว่าเอ๊ะเราจะรับเด็กช่วงโควิดได้ยังไงปรากฏว่าเด็กเนี่ยฝึกง่ายกว่าเราอีก เด็ก
อืม
อ๋อ
ใส่แมสได้ทั้งวันเลย
เหรอครับ
อ่า
ค่ะคุ้นชินแล้วก็เช้าขึ้นมาเขาก็จะนั่งในบล็อกของตัวเองเพราะเรื่องระยะห่างแต่ว่าครูจะ
อื
อ๋อ
วางของเล่นเอาไว้น่ารักน่ารักมากค่ะน่ารักมากทำให้เห็นเลยว่า
มน่ารักอ่ะ
ถ้าเราลงทุนกับเด็กอ่ะ เด็กเขาฉลาดให้เห็นน่ารักให้เห็นแต่ที่บ้านนะให้เด็กไม่ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะห้องนี้ก็ประมาณ20ประมาณ22คนค่ะห้องนี้ค่ะ
อืม
ของเล่นทุกอย่างก็มาจากการบริจาคทั้งหมดค่ะ
อ๋อดังนั้นถ้าใครมีของเล่น
เออ
ไม่ได้ใช้แล้วหรือตั้งใจจะ
ก็เอามาให้ได้
ลูกโตแล้วเอามาบริจาค
ซื้อใหม่มาบริจาคก็
ค่ะ
ได้
ที่นี่ยินดีรับ
ค่ะใช่
เพราะว่าที่นี่อาจจะไม่ได้ใช้แต่อาจจะมีอีกบ้าน
จริงๆไม่ได้มีแค่ที่นี่ด้วยเนาะ
ค่ะค่ะเรามีอยู่4ที่
อื่น
สี่ที่
4บ้านเด็ก350คน
อันนี้คือเด็กๆที่มาทุกวันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นเราเรียกว่าห้องเด็กโตนะคะตั้งแต่อายุตั้งแต่2ขวบครึ่งถึง5ปีค่ะ
นี่ไงพี่ฟุกยูนิฟอร์มก็คือเสื้อยืดที่พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีโลโก้ของมูลนิธิค่ะ
ๆอื
อ๋
ค่ะ
ม
อ
แล้วก็ทุกคนก็จัดแต่จริงทุกอย่างเราก็จัดระบบเรื่องความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อก่อนการซักเพราะเด็กใช้ด้วยกัน
ก็คือซักให้ทุกอย่างมาถึงก็แค่มาเปลี่ยนชุด
ใช่ เป็นชุดค่ะใช่
อ่
ครับ
แล้วก็
า
ตอนก่อนกลับก็ใส่เสื้อผ้าของตัวเอง
ค่ะ
อ๋อครับ
ไปกลับบ้านนะคะค่ะห้องของห้องเด็กโตนะคะมีประมาณเกือบ40คนแต่ช่วงโควิดเนี่ยเรารับได้ประมาณ30กว่าคนเพื่อจะให้มีระยะห่างนะคะแล้วเช้าขึ้นมาเด็กเขาจะนั่งในบล็อก
ค่ะ
นะคะคุณครูก็วางของเล่นไว้ให้นะคะแต่ว่าตอนช่วงนอนนะขยับมานอนข้างหน้านี้ด้วยเพราะว่ามันต้องมีระยะห่างนะ
เหมือนกัน
มีครูกี่คนนะครับต่อหนึ่งเด็กต่อเด็กอย่างเงี้ยครับ
ครูห้องนี้ประมาณ3คนค่ะ 3-4 คนค่ะ
อ๋อครับ
ครู1คนเด็กประมาณ10คนค่ะแต่ถ้าเป็นเด็กอ่อนเนี่ยครู1คนเด็กไม่เกิน5คนเพราะว่า
อืม อืม
อืม
ดูแลค่อนข้างเด็กอ่อนจะต้องดูใกล้ชิดค่ะ
อืม
ค่ะแล้วคุณครูทุกคนจะเป็นแม่ของเด็กในชุมชนที่เรารับมาเป็นครู
อืม
อ๋อคือเหมือนช่วยงาน
ค่ะเราช่วยงานให้แม่ในชุมชนมี
มีงานทำ
อาชีพมีรายได้ดูแลเด็กในชุมชนของตนเองทั้ง4พื้นที่ก็จะเหมือนกันเรามีคุณครูอยู่ประมาณ40คนค่ะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กในชุมชนค่ะ
อ๋อดีเลยอ่ะ
ค่ะก็จริงๆเด็กที่นี่ส่วนใหญ่นะคะเป็นเด็กที่เป็นแม่เดี่ยวนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยพอมีปัญหาครอบครัวผู้หญิงจะดูแลลูกแล้วก็พ่อก็จะทิ้งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอคุณฟลุกเนี่ย
ค่ะ
เหรอฮะ
เด็กๆจะเข้ามากอดแน่ๆเลยเข้าแถวมาอยากให้กอดนะคะ
จริงเหรอครับ
เพราะอะไรอะคะเพราะเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะเพราะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่เด็กจะขาดพ่อเพราะคุณครูก็ผู้หญิง
แล้ว อ๋อ
หมดเลยทั้งบ้าน แล้วก็ส่วนใหญ่เด็กก็ไม่ค่อยมีคุณพ่อด้วยเพราะนั้นเวลาที่มีผู้ชายเข้ามาเยี่ยมนะคะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายใจดีเนี่ยเด็กๆเขาก็จะรู้เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อ อย่างนี้เรา
ผู้ใหญ่ใจด
มันจะเข้าแถวมา
ต้องรีบมา
ี
กอดเลย
ให้เด็กๆกอด
อ๋อ
ใช่
อืม
ค่ะอยากให้คุณฟลุกมานะคะ
อ๋อ
ฮะเดี๋ยวเรามาแจกกอดครับ
มาให้เด็กๆกอดแจกกอดแจกกอดค่ะ
แจกกอดโอเค เดี๋ยวต้องมาใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือบริเวณที่น้องๆทานข้าว
ใช่ค่ะโต๊ะทานข้าวก็เปลี่ยนไปจากที่นั่งด้วยกันเป็นแยกค่ะ
ครับ อ๋อแยกด้วย
ค่ะเพราะว่ามันจะต้องมีระยะห่างของช่วงโควิดนะคะ
แต่บาง
เด็ก
อ๋อ
คนก็นั่งอยู่ตรงนี้
อันนั้นนั่งอาจจะนั่ง2คนเอาคนละฝั่ง
เอ๊ะแต่นี่นั่งพอหลายสิบคนได้ไงอะคะ
อา
จริงๆนั่งได้ค่ะนั่งได้ประมาณ
เฮ้ย มันดูแล้วไม่ถึง
30คนก็จะยาวไปถึงข้างๆด้วยค่ะ
อ๋อไปถึงนู้นอ๋อ
ค่ะแต่เด็กปรับตัวง่ายค่ะง่ายใส่แมสได้นะคะแล้วก็มีระยะห่างได้
อยากถามเฉยๆทำไมถึงเวลาเขามาปุ๊บต้องให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะคะทั้งๆที่เขาใส่ชุดมาแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วบางคนถ้าดูจากสภาพที่บ้านนะสภาพบางทีมันไม่สะอาดนะคะอาจจะยังไม่ได้อาบน้ำมาอะไรมา
อ๋อ
อ๋อมาจาก
แต่เราก็วาง
ก็เลยอาบน้ำที่นี่ซะเลยจบ
เงื่อนไขว่าต้องดูแลลูกให้สะอาดแล้วก็พอถึงเขามีกิจกรรมค่ะก็จะทานอาหารเสื้อผ้าก็จะเปื้อน
อ๋อ
พอถึงตอน11ตอนใกล้เที่ยงเสร็จโมงทานข้าวพอเที่ยงใกล้เที่ยงก็จะอาบน้ำนะคะแล้วก็อาบน้ำเสร็จก็นอน
อ๋อ ก็เป็นไปได้เพราะว่าเด็กๆยังกินเลอะอยู่ไง
ใช่กินอาหาร
อืม
คือเด็กๆอะยังกินไม่เก่ง
ยังเลอะค่ะใช่ใช่
อ
อาจจะหก <chuckles>
ื
ค่ะ
ม
อืม
ก็เลยเปลี่ยนให้เขา
นอนถึงบ่าย 2 โมงเปลี่ยนให้เขาแล้วก็
พอเขาจะกลับบ้านก็เปลี่ยนกลับไหมคะ
เปลี่ยนกับชุดเดิมของตัวเองค่ะแต่ชุดนี้ก็จะกลับไว้แล้วก็เราก็จะใช้นานมากค่ะจนย้วยเลย
อ๋อ
จนย้วย
<laughs> ใช่ใช่
เห็นจากการซักผ้าครับแน่นอนเลยว่า จะต้องใช้พวกน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม
แน่นอน
ใช่ค่ะ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
อา
อาหารสดอาหารแห้ง
ใช่ อาหารสดอาหารแห้ง
จริงๆรับเกือบทุกอย่าง
กับทุกอย่างสำหรับการดูแลเด็ก
มีตู้เย็นสำหรับใส่อาหารสดใช่ไหมคะ
มีตู้เย็นค่ะมีตู้แช่แข็งเลยค่ะ
ฉะนั้นบริจาคได้นะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีที่เก็บเพราะว่า
อืม
ค่ะ
บางมื้อเป็นทำที่ทำเองทุกมื้อ
เราทำเองทุกมื้อค่ะทั้งหมดค่ะ
อ๋อเป็นคนบริจาคเงินมาแต่ทางนี้เป็นคนทำอาหาร
ทำอาหารใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าไม่
ทั้งหมด5 มื้อเช้ากลางวันเย็นว่าง2เป็น5
อ๋อ
อืม
มื้อต่อวัน
นี่ดูแลดีมากนะเนี่ย
ค่ะใช่ๆเด็กมีความสุขมากค่ะถ้าดูเด็กมีความสุขมาก
เด็กต้อง happy มากอะเอาจริงๆอ๋อ
ถ้าครอบครัวไม่พร้อมแต่พอเติมให้เขาเนี่ยเรื่องการเติบโตอาหารแล้วก็ความฉลาดความสุข เด็กๆได้รับจากที่นี่เยอะมากค่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ วันนี้นะคะนอกจากรายการหนีเที่ยวกันนะคะจะมาเลี้ยงอาหารเด็กๆยังขออนุญาตมีของจะมอบให้ครูทั้งหลายด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นี่เลยนะคะเป็น CP Delight อกไก่นุ่มนะคะแคลอรี่ต่ำ
ค่ะ
อ่
นะพี่ฟุ๊ก
อืมค่ะ
า
คุณครูนะนอกจากดูแลเด็กแล้วต้อง healthy จะได้มีแรงดูแลเด็กต่อไปใช่ไหมคะอันนี้เลยค่ะอร่อยดูดีแคลอรี่ต่ำใช
ค่ะค่ะ ค่ะ แคลอรีต่ำ ใช่ค่ะเอ่อค่ะ
ก็ขอมอบให้คุณครูทั้งหลายค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
แล้วเดี๋ยววันหลังมาอีกนะพี่ฟุ๊กเดี๋ยวเราเอาอย่างอื่นมาคราวนี้เราพอจะรู้แล้วว่ามี
ได้ค่ะ
เรา
อะไรที่ขาดบ้างนะ
ไข่ก็ได้ค่ะเออได้ที่เป็น
อะไรก็ได้จริงๆ
อะไรก็ได้ฉะนั้นใครที่มีแรงมีกำลังนะคะก็มาช่วยๆกันนะคะครูไม่ได้มีแค่บ้านนี้ที่เห็นบ้านเดียวมี4 บ้าน
อาหารสดได้เลยค่ะ มีทั้งหมด4 บ้านเด็ก 350คน
ใช่ค่ะ ก็อาจจะสร้างความสุขในไม่กี่ชั่วโมงต่อวันเล็กๆน้อยๆให้เด็กได้นะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่เสาร์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาแล้วรู้สึกว่าเป็นร้านที่อร่อยแบบผมให้ top 3 เลยนะถ้าเป็นเทปปันยากิในประเทศไทย
โอ้
โอ้โห
ว้าว
สวยงามอ่ะ หอมอ่ะ
เชฟหน้าตาสวย
เชฟเปิดหน้าโชว์สิ
นิดนึงนิดนึงได้